เดี๋ยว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 หนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไรเออจิ๋ว <laughs> จิ๋วใจเย็นจิ๋วใจเย็นแม่คุยกับพี่เพลินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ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 เดี๋ยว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 โอ้ยพี่เพลินเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นพี่เพลินเนี่ยหนูทำเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยแล้วน้องก็เห็นน้องก็เอาอย่างอ่ะ โอ้โหเอาถุงใหญ่ออกมาเลยเหรอเลือกด้วยนะเห็นปะ เลือกด้วยนะ ไม่ได้กินง่ายนะโอ้โห เอาเลือกด้วยนะโอ้โหเลือกของพี่เจียวที่รักด้วยนะเดี๋ยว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 โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย ไอจิ๋วกระแทกปากแม่โอ้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยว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 เอามาเอามา วางก่อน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 แล้วจิ๋วดูเอากับเขาด้วยแล้วที่เมื่อกี้กระโดดใส่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพลินพี่เพลินอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอะพี่เพลินหนูไปเอาลูกบอลมาให้แม่ก่อนเร็วเอาลูกบอลตรงนู้นมาตรงที่นอนหนูเร็วเร็วลูกบอลลูกบอลลูกบอลลูกลูกบอลนู่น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 ลูกบอลสีน้ำเงินเจ็ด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 ลูกบอลลูกบอลหันหลังไป หันหลังไปไม่ใช่ไม่ใช่ลูกบอลลูกบอล yes นั่นแหละนั่นแหละเอามาเอามาให้แม่ นั่นแหละข้างหน้าหนูอะหยิบมา เร็ว yes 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 เอามาเอามาเก่งมากอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจิ๋วว่ะจิ๋วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี โอ้ยขนาดนั้นอ้าวเดี๋ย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 วของจิ๋วแป๊บนึงอันนี้ของน้องของน้องเออแล้วก็เก็บเศษด้วยพอแล้วเมื่อกี้แม่ก็ให้แล้วแล้วหนูก็มาอ้อนอีกเก็บเศษให้หมดค่ะจิ๋วไม่ไม่พี่แม่เก็บเข้าตู้แล้วไม่ไม่อย่ามาทำเนียนจิ๋วอย่าแม่ไม่ได้สั่งแม่ไม่ได้สั่ง เออไปเข้าที่ เอาคันคันคันเอาไปเข้าที่นอนป้าพี่เพลินไปเข้าที่นอนได้แล้วป้าไม่อยู่แล้วป้าไปซ่อมรถกับเพื่อนอีกแล้ว อ่ะไป ไป เข้าที่นอนนะหนูนอนตรงไหนคะ นอนตรงไหนอย่าขวางที่นอนแม่นะอ่ะไอจิ๋วเข้าที่นอน ไม่ต้องปีนขึ้นมาแม่จะดับไฟแล้วไปจิ๋วไปนอน จิ๋วไปนอนอย่า หนหวยนั่นบอกให้ไปนอนไม่ต้อง ไอจิ๋ว นี่ดูมันเห็นไหมไอจิ๋ว ไปนอนได้แล้วจะปีนทำไมวะ จะปีนทำไม จะปีนทำไมจิ๋ว แม่ตายแล้วจิ๋วจิ๋ว พอแล้ว พอแล้ว จิ๋ว ครีมทาหน้าหมดแล้ว พอพอ ไปเข้าที่หาพี่เพลินไปหาพี่เพลิน ไป ไปหาพี่เพลิน ดู พอจิ๋ว รู้แล้วหมดแล้วครีมทาหน้าหมดหมด อะไรเนี่ย พอไป